จันทบุรีคาเฟ่เปิดใหม่อีกแล้วเธอ ไม่ใช่ร้านน้องใหม่ที่ไหนนะคะ ร้าน Mama Don't Like ชื่อดังจากอำเภอแกลงที่มีดีกรีกาแฟคั่วเองระดับแชมป์วันนี้เขายกมาเสิร์ฟให้ถึงตัวเมืองจันทบุรีนะคะ พร้อมตกแต่งร้านดีไซน์เก๋กู้แสบตามองเห็นแต่ไกล ช่วงนี้จะเป็นช่วง soft opening ของเขานะคะ แต่ว่าแจ๊ดบอกเลยว่าเมนูมาครบ มีทั้งกาแฟที่คั่วเองหอมกรุ่น โกโก้และมัทฉะเกรดพรีเมียมก็มา มาดูที่พวกแจ๊ดสั่งกันดีกว่านะคะ ชาร้อนกลิ่นขนมไทยอันเนี้ยควบคู่กับเบเกอรี่คือดีมาก
แล้วบอกเลยว่ามาที่นี่ครัวซองคือที่สุดจ้ะ
กรอบหอมนุ่มละมุนเพราะเขาทำเองอบเองทุกขั้นตอนจากห้องทำขนมของเขา เจ้าน้องซูครีมอันเนี้ยก็ไม่แพ้กันนะคะ อยากให้ลองสั่งเพราะว่าครีมข้างในเขาดีมากสาย healthy ต้องเค้กกล้วยหอมเลยนะคะ เพราะเขาใช้ความหวานจากการบ่มกล้วยให้สุกแล้วใครที่หามุมถ่ายรูปแปลกใหม่อยู่นะคะ
งอ
ร้านนี้มุมถ่ายรูปเขาเท่ทุกมุม ถ่ายมุมไหนมันก็ได้ mood ได้ feel ไปหมด ร้านเขาจะเปิดเป็น grand opening วันที่ เก้า สิงหาคมนี้พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษที่มากับกาแฟดีกรีระดับแชมป์คืนกำไรให้ลูกค้าจากแก้วละ สามร้อยห้าสิบ บาทเหลือ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ของดีมีโควต้าแค่ สองร้อย แก้วนะจ๊ะ อยากรู้พิกัดร้านกันแล้วใช่ไหมร้านเขาจะอยู่ถนนมหาราชข้างร้านเรือนลำพูจังหวัดจันทบุรีนะ